สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกคนทุกคนค่ะพาดูบรรยากาศนะคะ พาชมบรรยากาศการอยู่ตอนนี้อยู่ที่หมอชิต2เนาะพี่น้องเนาะนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศว่าวิกสิแตกบอพี่น้องเฮา
โอเดเดนะวันขึ้นยางเข้ายุคสมัย วันขึ้นยางเข้ายุคสมัยหมอลำเพลินแต่เฮาได้ออก
ตอนนี้นะคะวิกแตกเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้องค่ะ
ทั้งคุณโทรกดงามสวย
เสียงสะกันเดือนหมอลำเพิ่นเอินมาจวดยุคใหม่เป็นลำเพิ่นประยุกต์มาให้ละพี่น้องกวดงานผู้ใหญ่บ้านสามพ่อแม่อีทีผู้ใหญ่บ้านสามพ่อแม่อีทีพรพี่ละนี่สร้างสรรค์ผลงาน พ่อแม่มีวิชาศาสตร์ศิลป์ลำเพลินลูกได้เดินตามรอยสร้างสรรค์งานศิลป์ขอบคุณเจ้าภาพทางหมอลำเพลินเกินดี ให้ท่านมีอยู่กินร่ำรวยที่มาจากงาน
ขอบคุณครับคือว่าโรงงานศาสตร์ศิลป์ลำต่อทีมแขนไทยหมอลำเพื่อนก่อนยืนยันอยู่ยาวเสียงแจ๊กยาวหมามวนน้ำกันเสียงแจ๊กยาวหมามวนน้ำกันหมอลำเพื่อนซอยดังขอบคุณพระคุณขอบคุณพระคุณขอบคุณพระคุณ
จุดเข้ามายกสมัยหมอลำมาลอยเอาไว้ในอากาศแสกองดินแผ่นทองฟ้าแสกองดินแผ่นทองฟ้าเป็นลำเพื่อนพาวสากลใส่กัน ลูกมือสาวเออสะกองดินเบยน้องมาเตอ ให้ตาม ยุคใหม่ตุ้มเราเตือนลำเพิ่นยุคใหม่ตุ้มเราเตือนเอาเตือนเอาเตือนขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณพ่อครับ
เสียงแสนเอิญนี่ละหมอลำเพลินเอิญมาทั่วทุกไม่เพชรลำเพลินประยุกต์มาให้เราพี่น้องมวลงานผู้ใหญ่บ้านสารพ่อแม่อีกทีผู้ใหญ่บ้านสารพ่อแม่อีกทีขอนพี่ธุรกิจสร้างสรรค์ผลงานครู
พ่อแม่มีวิชาศาสตร์ศิลป์ลำเพลิน โลกได้เดินตามรอยสร้างสรรค์งานศิลป์ขอบคุณเจ้าภาพจากหมอลำเพลินเดินดี ให้ทั้งมีอยู่กิน ร่ำรวยมีมาจ้างงาน
ขอบคุณท่านคือว่าโรงงานศาสตร์ศิลป์ลำต่อดินแดนไทยหมอลำเพิ่นก่อนยืนยังอยู่ยาวเสียงแสนยาวหมามวนน้ำกันเสียงแสนยาวหมามวนน้ำกันหมอลำเพิ่นซอยดันขอบคุณพระคุณขอบคุณพระคุณครับขอบคุณพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณกำลังแรงใจครับผม
บ
ขอบคุณสวรรค์เอนเตอร์เทนเมนต์ขอบคุณสำหรับป๋าเทียนโปรโมชั่นขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับทุกท่าน นะครับวันนี้ เรายาวไปจนถึงนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับช่วงนี้ขอบคุณทุกท่าน นะครับที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่แฟนเพลงครับขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับเวลาที่ท่านรอคอยนะครับขออนุญาตศิลปินสักครู่นะครับ เรียนเชิญคณะกรรมการนะครับพี่รักแฟนเพลงนะครับด้านหน้าเวทีนะครับเตรียมหางบัตรให้พร้อมนะครับตอนนี้ เวลาที่ท่านรอคอยลอยคอมาถึงแล้วนะครับกับรางวัลกระทงเงินสด 5,000 บาท 3 รางวัล เตรียมบัตรให้พร้อมนะครับ
ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนเด้อ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ พวกเราสุคนอยู่ในงานหน้างานนะคะเราจะได้ลุ้นรางวัลนะคะกับทีมงานสวรรค์เอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ พี่น้องเฮา เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมพร้อม กับรางวัลหลายๆรางวัลนะคะ ส่วนทีมงานสวรรค์เอนเตอร์เทนเมนต์พี่น้อง ขอไมค์ด้วยนะคะมีไมค์ไหม มีแต่คนสวยๆเท่านั้นเลยนะคะ
เตรียมบัตรให้พร้อมนะครับพี่น้องแฟนเพลงนะครับตอนนี้รางวัลเราพร้อมแล้วนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ประธานใหญ่นะครับท่าน
นะคะ
เสถียรธุรกิจบันเทิงนะครับร่วมจับรางวัลมอบรางวัลให้กับพี่น้องแฟนเพลงในวันนี้ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้ยป้าสวัสดีค่ะ ป้าเทียนนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่พี่น้องตัวจริงเสียงจริงนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้พลคนกับสิบหูจักนะคะว่า ป้าที่ ดูแลสถานที่ตรงนี้แล้วก็ เวลาหมอลำมาทำการแสดง
รางวัล 5,000 บาท
สถานที่หมอชิดสองตรงนี้นะคะก็คือป้า
นี้นะครับ หางบัตรนะครับหางบัตร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ใช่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  ใช่ใช่ใช่ ปลาเทียนปลาเทียนพี่น้องเอิญสันๆเลยค่ะปลาเทียนนะคะ
พี่น้องเตรียมหางบัตรนะครับเด้อพี่น้องแฟนเพลงเตรียมหางบัตรให้พร้อมนะครับ
ว้าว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  เอาแล้วพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ สิจับฉลากพี่น้องบ้านหลายหลายหลายแห่งหลายแห่งนะคะ มาแล้วหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ นะคะ สวรรค์เอนเตอร์เทนมาแล้วนะคะกับบัตรแรกใบแรกนะคะหมายเลข 1 3 2 2 1322ค่ะ ผู้ที่โชคดีมาละ ว้าว หมายเลขต่อไปเลยนะคะ ใช่1322นะคะ1322
1322นะครับ1322
1322นะคะ1322ถูกต้องค่ะ นะคะ โอ้โห โอ้โหนี่คือใบหน้าของผู้โชคดีคนแรกนะคะเอาคนต่อไปมาแล้วคนต่อไปมาแล้วลุ้นต่อนะคะ ทีนี้0 0มาแล้ว0 6 9 3
0693
0693นะคะ0693 1 0693 2
อยู่ไหมครับ
0693 3สละสิทธิ์นะคะ เพื่อจะให้คนต่อไปได้มีสิทธิ์บ้าง ตรงไหนคะ มีไหมอ่ะ อ๋ออยู่ข้างนอกอยู่ไกลเหรอคะ ว้าว นับเร็วไปหรือเปล่าเพราะว่าเวลาเราไม่เยอะเนาะ เวลาเราไม่เยอะ อ่ะถ้ามีเราก็นะคะ ก็อยากให้นะคะถ้ามีเราก็อยากให้
อ๋อมาแล้วครับมาแล้ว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 
อ่ะ เหรอ
โอ้คนยืนอยู่ไกลเนาะ
โอ้โหอยู่ไกล
โอ้มาแล้วครับเจ้าหน้าที่นำทางมาแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่ นะคะ ดูใบหน้า ผู้โชคดีคนที่สอง สาวสวยมาแล้ว โอ้โห โอ้คนยืนอยู่ข้างหน้านาทางเขานะคะเพิ่นกันเรียกเขามาหยากจักหน่อยขอโทษขออภัย
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ เชิญด้านนี้ครับ
นับไว้โพดเนาะ มาค่ะ 0 6 9 3นะคะ ว้าว วันนี้กระทงนะคะพาโชคนะคะ เอาให้ป้าให้ป้าให้ป้าเลยนะคะใบสุดท้าย ให้ป้าจกเลยนะคะ เอาจกเลยค่ะ
ป๋าเสถียรธุรกิจบันเทิงครับมอบโชคนะครับวันนี้นะครับ
ขอบคุณนะคะ โอ้โห หมายเลข 1
เอาลุ้นพี่น้องลุ้นลุ้น
ลุ้นอีกแล้ว หมายเลข 10หมายเลข 0และ หมายเลข 9
1709
ครับพี่น้องครับสำหรับ
1709นะคะ 1709 มีไหมคะ
กระทงพารวยนะครับผ่านไปเรียบร้อยนะคะ 3 รางวัลนะคะ
มีป่ะพี่น้อง